สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Forza Horizon 5 นะครับผมซึ่งเกมนี้ผมไม่ได้เล่นมานานนะผมพอดีไปติดเกมอื่นนะครับผมนะ โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นรถChevrolet Corvette C8 นะผมนี่เป็นรถ รุ่นใหม่นะเนี่ยผม เนี่ยผมโอ้สวยเนี่ย C8 อะ ตัวโอ้สุดยอดมาก ดูวะ เกียร์2เว้ย ดูไปไหนอะโอ้ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วผม เรามาขับรถเล่นนะผมนะนี่ครับผม นี่แหละทะเบียนลาวอะทะเบียนลาว ขับดีนะขับดีๆ แซงรถนะแซงรถ สวย แรงนะแรงอยู่ เอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว รถเวรกรรม <laughs> เกือบชนนะเกือบชน โอเคเรามาดูแผนที่ฮะเราจะไปตรงไหนดีเอ่ยเราไปที่บาจาเนาะนี่บาจา แคลิฟอร์เนียครับผม โอเคฮะแล้วก็รถ ต้องชิดขวานะ เพราะว่าอยู่ในประเทศเม็กซิโกครับผมนะ นี่ครับผม นี่คือรถเชฟโรเลตครับผมนี่รถ สวยนะเนี่ยรถหรูนะเนี่ย รถสเปคอเมริกันครับผม ระวังนะระวังรถด้วยโอเคโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงอะไร อะไรเข้ามาเนี่ย อ๋อข้อความ Forza Link โอเคฮะ ไหนดูซิ message โอเคฮะมีคนโหลดนะคนโหลดน้อยมากฮะคนโหลดค่อนข้างน้อยเลย โอเคไปต่อฮะไปต่อ ซึ่งอันนี้ผมใช้จอย Xbox One เล่นนะผมจอย Xbox One เล่นนะ โหเสียงนกอะเสียงนก อ๋อ New PB อะ PB นึกว่า Point Bank <laughs> โอ้โหเวล96แล้วโอเคเวล96แล้วครับผมรถเกือบชนนะเกือบชน เอาละ เราจะไปตรงโน้นเนาะบาจาเนาะ รถ โอเคเดี๋ยวเปิด wheel spin ก่อนแป๊บนึง ขอเงินสักทีเถอะ รถเวรกรรม โอเคไปต่อไปต่อ โอ้โห <laughs> อ๋อโอ้ย drift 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 drift
You have arrived at your destination.
พอได้ครับพอได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย drift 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 โอ้2 ดาวเอง นะ นี่ครับผมนี่รถ C8 ใช่ไหมล่ะ น่าจะ Corvette Stingray Coupe นี่อ๋อรุ่นปี 2020 ใช่จริงด้วยฮะรุ่นปี 2020 ฮะ เดี๋ยวเรามาแต่งรถเนาะเรามาแต่งรถนั่นแหละ หรือว่าจะลงแข่งดี ลงแข่งก่อนก็ได้นะลงแข่งก่อนก็ได้ อยากจะหาเงินนั่นแหละ โอเคเรามาแข่งตรงนี้แหละ นี่แหละสนามแข่งเบรกเบรกเบรก โอเคฮะโซโล่นี่เลย โอเค ดูหน้าบรันค่าสปริน ระดับความยากโนดีกว่า ไหนดูเซ่ อ๋อโอเคโอเค เริ่มเลยดีกว่านะ ปิดเพลงดีกว่า <laughs> ไม่อยากให้ขึ้นแจ้งเตือนต่างๆนั่นแหละ เอาแล้วจังหวะนี้ ระวังด้วยฮะระวังด้วย เอาละขอแซงนะขอแซง โอ้ยดิบดิบโอ้ยชนชน <laughs> ชนชน ขอแซงครับผมขอแซง สิงบอม121มา อู้ดิบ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  มันดิฟเองนะดิฟเอง โอ้ชน <laughs> ชนเข้าไป ดูภายในครับภายในอ๋อสวย ภายในสวยมากเลยนะฮะ นี่แหละรถอเมริกันนั่นนี่รถอเมริกันนั่นแหละ เบรกเบรกเบรก เลี้ยวรถต้องมีจังหวะดีๆฮะเลี้ยวรถต้องมีจังหวะดีๆครับผมนะ โอ้ทำไมมัน แซงก่อนวะ ข้างหน้านั้นจะเป็นรถซาลีน้อยสีแดงๆอ่ะ คันที่หนึ่งคันที่อยู่ที่หนึ่งน่าจะเป็นรถพรนะใช่ใช่ใช่รถพรนั่นแหละ เอาละจังหวะนี้ มุ่งหน้าสู่บาจาครับผม อ๋อบาจา แซงเรียบร้อย ชนเต็มเต็ม <laughs> เอ้ยชนแม่งแซงก่อนวะท่านผู้ชม ระวังด้วยฮะ แล้วซ้ายแล้วซ้ายเบรกเบรกเบรก อู้ชน จะทันไหมเนี่ยโอ้ย อะไรวะ เร็วเข้าเร็วเข้าสิเร็วเข้า มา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 เด้มาเด้เอ้ย นี่เรียบร้อยครับผมขอแซงเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮ่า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  โอ้โหฟีเจอร์ใหม่อะ โอ้ ไปได้สวย เย่โอ้2 นาที 46 วิฮะ อ๋อโอ้โหเข้า รถทุกคันเข้าเส้นชัยหมดเลย 100% หมดเลยฮะโอเคฮะ
Hey kid, this is the Eliminator,
อะไรครับเนี่ย
epic event that puts you versus everyone to see who is crowned the winner.
อ๋อ Eliminator <laughs> โอ้ Battle Royale
They're taking sign-ups if you're interested.
ไม่เล่นหรอกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เล่นแบบปกตินั่นแหละ โอเคเรามาเปิดแผนที่ครับ
My friend, ¿qué pasa?
ผม
There are events on
โอเคเราเปิดแผนที่ฮะนี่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 ตรงนี้ใช่ไหม น่าจะ ใช่
my race schedule that you haven't won yet.
ช้า ช้าช้าช้า
You feeling okay? <laughs> Just kidding. Keep it up.
โอเคฮะ โหวิ่ง98 <laughs> ใช้ได้ใช้ได้
In 400 meters, turn right.
ตอนนี้เงินเท่าไหร่แล้วอ๋อ 12,000 ฮะ car collection ได้รถอะไร อ๋อนิสสัน CVS S15 Car Mystery ฮะ อ๋อไม่มี wheel spin โอเค เราไปที่บ้านเนาะ บาจานั่นแหละบาจา ไปร้านเลยแล้วกันไปร้านดีกว่า
Turn right.
ทางลัดมันไปง่ายนะไปง่ายกว่าเยอะเลย
200 meters, you will arrive at your destination.
โอเคน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละถึงแล้ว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 
You have arrived at your destination.
โอเคเรามาแต่งรถนะครับผมนะไปที่ upgrade tuning ครับผมนะนี่ custom upgrade นะ โอเคนี่ของแต่งนี่ body kit งอ อ้าวงบไม่พอ เวียนกรรม เอาไงดีท่านผู้ชม งบไม่พออ่ะเสียดายเนาะงบไม่พอ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเปลี่ยนรถก่อนแป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเชฟโรเลตเนาะ ไหนวะคันเดิมนั่นแหละ นี่เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนสักหน่อยนะ ดูรถยนต์นะ น้อยครับผมโง่ แต่งโคตรเท่อะ รถสีฟ้า ฟ้าจวดนะฟ้าจวดเลยโอเคดรายเลยแล้วกัน ดูนะฟังเสียงฟังเสียง โอ้โหจอยสั่นเลย นี่แหละจอยของแท้แน่นี่จอย Xbox ของแท้แน่นอนเลย นะ ดูดิมันจะเร็วเท่าไหร่ นี่เรื่องช้าๆให้ผสมจริงอะโอ้โห รถเกือบไปแล้ว เอาละเรามาขับรถเล่นชิวๆครับผม ด้วยรถ Corvette C8 นั่นแหละ โหทำไมมันดูรู้สึกมืดๆวะ <laughs> รู้สึกมืดๆเลยอะ นี่ครับผมนี่ รถก็สวยนะเนี่ยรถสวยรถอย่าขับเลนซ้ายดิโดไปขับเลนซ้ายทำไมเนี่ยโด พอดีติดปักสีม้าแต่ภาคนี้ต้องชิดขวาผมนะ เอาละจังหวะนี้ เดี๋ยวจูนก่อนจูนขา นี่สามารถจูนได้ฮะจูนได้ ผมต้องปรับจูนก่อนนะ ให้มันดีหน่อย ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ ไม่พอว่ะไม่โอเคว่ะ สปีดให้สุดเลย โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคน่าจะพอได้ฮะพอได้อยู่ ดูว่าเอาละจังหวะนี้ เอ้ยดิฟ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  เอ้ย อะไรวะอะไรวะ <laughs> เสียหลักเลยกู โอ้ย รถข้างหน้ามันสวนมา โอเคเรามาแข่งตรงไหนดีอะ เรามาแข่งตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้ไม่ใช่ว่ะไม่ เรามาแข่งตรงไหนดีท่านผู้ชม นี่ตรงนั้นเนาะโอเคโอเค
200 meters. Turn left.
เลี้ยวซ้าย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 
Turn left.
โอ้โห ของจูนได้แค่นี้เองอะ <laughs> ไปยาวๆไปยาวๆ ข้างหน้าจะมีกล้องตัวจับความเร็วนะ เออใช่จริงด้วยว่ะ <laughs> มีกล้องตัวจับความเร็วด้วยฮะโอ้2 ดาวเอง ถ้าอยากได้3 ดาวต้องเอารถซุปเปอร์คาร์
In 400 meters, turn sharp left.
บอกว่าให้เลี้ยวซ้ายอะแอนนาให้บอกให้เลี้ยวซ้าย
Turn sharp left.
เลี้ยวชิดซ้ายอะแต่ต้องขับชิดขวาผมต้องเข้าเลนขวาผม เพราะว่า มันก็อยู่เมืองนอกนั่นแหละ อเมริกันก็ขับแบบนี้แหละ โอเคเรามาแข่งตรงนี้แหละ
Have arrived at your destination.
จอดจอดจอดเบรกไม่อยู่ <laughs> โอเค แล้วคันนี้แหละโอเค โอ้โหฝนตกฮะฝนตก โหข้างหน้าเฟอร์รารี่ครับผมมีฟอร์ด GT ด้วยฮะโอ้โหฟอร์ด GT ครับผม ทีนี้ต้องระวังด้วยฮะ นี่ขับตามเส้นนะต้องขับตามเส้น นี่เฟอร์รารี่เจอแลมโบกินี่ว่ะ ฮูลาแคนก็มา เอาละจังหวะนี้ โอ้โห เล็งช้าเนาะแบบนี้ ระวังด้วยระวังด้วยถนนมันลื่นนะถนนมันลื่น เบรกเบรกเบรก อุ้ย ขอแซงนะเว้ยดีมาก สวยนะสวยสวยสวยอย่า มาเบียดเอ้ยอย่าไปเบียดกันดิโด มาข้างหน้ามาดิมาดิอุ้ย อ๋อชื่อยามาต้ามะเจอพี่อันนะอันนี้เราเป็นเพื่อนในแอป Xbox อะ เพราะว่าเรา ก็เคยเล่นด้วยกันอยู่นะ เคยเล่นตั้งแต่ภาค 4นั่นแหละ ไปยาวๆไปยาวๆ เบรกเลี้ยวซ้ายครับผม ใช้ได้ใช้ได้ โหข้างหลังมาช้ามากเลย ข้างหลังมาโคตรช้า โอ้ถนนลื่นถนนลื่นถนนลื่น นี่แหละหมู่บ้านเม็กซิกันนะ หน่อย ปล่อยได้สวยอ่ะ โอ้2 นาทีครึ่งอะ โอ้โหดูเขาขับตามเส้นเลยนะ <laughs> AI ไม่ขับตามเส้นทุกทีเลยนะฮะ ชโยเว้ย ได้ไรของเงินสักทีเถอะโอ้ยเวรกรรม ไม่ได้เงิน โคตรเซ็ง <laughs> โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาขับรถเล่นนะผมนะโอเค ขับรถเล่น ชิวๆครับผมโอเค
You have arrived at your destination.
โอเคแล้วหาที่บ้านเนาะนี่ Horizon Apex Outpost นั่นแหละ โอเค
In 400 meters, turn left. Turn left. You have arrived at your destination.
เอาแล้วผมโอเคเรามาจูนอีกเนาะ อัปเกรดนะเพิ่มเครื่องสักหน่อยฮะ ไม่เกิน 10,000 เนาะ โอเคฮะเดี๋ยวผม เอาให้สุดเลยฮะเอาให้สุดเลยโอเคประมาณนี้แหละ ไม่รู้จะแรงหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเคเรามา warp ตรงนั้นเนาะนี่เราไป warp ตรงนู้นดีกว่า เพราะว่าขี้เกียจเดินทางผมมันไกลอะมันไกลมากเลยโอเคเอ้าไม่พอเวรกรรมไม่เป็นไรเดินทางเองก็ได้โอเค นี่ครับผมนี่คือรถ เชฟโรเลตครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมโอ้แรงจัดนะเนี่ยโอ้โห แสงรถโคตรสวยอะ Ford GT อะรถชิดขวาชิดขวาโอเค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  โอ้ยขับเร็วเกินไปโอ้ชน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  อันนี้จะเป็น drift zone เนาะ drift zone เอาละจังหวะนี้ โหเกือบชนเกือบชน
You have arrived at your destination.
โหได้เท่านี้เองอะ ผมต้องพอเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเคคลิปนี้ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย